มีลูกค้าอยู่รายหนึ่งตอนก่อนปีใหม่ไปหาก็ถามว่าคุณอาเมื่อไหร่เลิกเนี่ยบอกสงสัยตายซะมั้ง แล้วถึงจะเลิกพอลูกก็บอกให้เลิกทั้งสองคนแต่ทำยังไงได้ล่ะ ถ้าอัดอย่างนี้นะคะแฟนรายการน่ะขนมข้าวต้มมากันเป็นแถว <laughs> เมื่อก่อนนี้ เราเช่าห้องอัดเขาใช่ไหมตอนหลังเนี่ยมัน มากขึ้นเราก็เลยต้องทำห้องอัดของเราเองเป็นบริษัทห้องบันทึกเสียงรุ่งสยามจำกัดแฟนรายการเยอะมากส่วนมากจะโทรมาชมมานะคะเราบอกติมานะเราก็ยินดีที่จะฟัง เราจะได้ไปปรับปรุงใหม่ว่าคนไหนยังไงอะไรยังไง คนชมอ่ะเขาก็ ฟังแล้วก็ชมไปติคนตินี่ไม่โกรธเลย ไม่โกรธเลยติเพื่อก่อติมาเลย งานทุกอย่างเราจะถูกใจทุกคนนะมันไม่ได้ เราก็คิดว่าคนฟังเขายังฟังเราอยู่แต่คณะอื่นพอเขาไม่มีสปอนเซอร์หรือเขาเริ่มจะขาดทุนเขาไม่สู้แหละ เราขาดเราก็สู้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังพอทนได้อยู่แต่ว่าบริษัทห้องบันทึกเสียงรุ่งสยาม มีรายการอื่นต้องทำ มีรายการทีวีรายการวิทยุก็2คลื่นทำสำหรับกรุงเทพต่างจังหวัดไม่ไหวลูก2คนไม่เอาเลยทั้งคู่ <laughs> บอกไม่ไหวเหนื่อยแต่เราก็ยังต้องทำอยู่อะเพราะลูกน้องเยอะประมาณเกือบ50อะทั้งอยู่สถานีด้วยแล้วก็อยู่บริษัทด้วยมีกองถ่ายทีวีด้วยอะไรด้วยอะไรมีลูกค้าอยู่รายหนึ่งตอนก่อนปีใหม่ไปหาก็ถามว่าคุณอาเมื่อไหร่เลิกเนี่ยบอกสงสัยตายซะมั้ง แล้วถึงจะเลิกพอลูกก็บอกให้เลิกทั้งสองคนแต่ทำยังไงได้ล่ะ ก็แล้วแต่เขาคนเขาจะฟังกันนะว่าเขาจะฟังกันทางไหนก็แม่เคยบอกอย่าง มือถือเมื่อก่อนนี้มันยังไม่เฟื่องถึงที่จะเป็นลง YouTube อะไรต่ออะไรอย่างนี้ มือถือเข้ามาให้เราเล่นมาจ้างอะค่ะมาจ้างให้เล่นแล้วเขาก็ไปลงเราก็บอกว่าถ้าอายจะฟังวิทยุอะก็ฟังในมือถือก็ได้นะอย่าง ไปบรรยายให้นักศึกษาฟังอะ กด เลขอะไรเราบอกไปเลยก็ละครสนุกสนุกก็จะได้ฟังได้ทีนี้ก็บางคนเนี่ยฟัง ละครวิทยุมันเชยอะไรก็ฟังในมือถือได้ตอนนี้ ก็บอกอย่างนี้ไป ก็ไม่ว่าอะไรแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนเราไปห้ามเขาไม่ได้ถ้าหากว่าเขาฟังแล้วเขาอาจจะมาชอบก็ได้เราไม่ว่ากันต่างคนต่างความคิด บางคนเนี่ยไม่รู้จักละครวิทยุเลยแต่บางคนก็ยังสนใจอย่างเด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่ก็สนใจมีทั้งแก่ตั้ง80มา ลงมาเลยอะไรเงี้ยมีเยอะแยะเราก็พัฒนาขึ้นนะให้มันเข้ากับเหตุการณ์ปัจจุบัน ไม่ใช่จะเอาแบบโบราณมาคนฟังก็ไม่ฟังแล้ววาง sound ก็วางยาวไปอะไรอย่างเงี้ย sound effect ก็ต้องทำให้ไม่ให้ดูเหมือนมีจริงจังอะไรทุกอย่าง ละครวิทยุมันอยู่ที่ sound effect เลยนะลูก ก็มีความรู้สึกอยู่เหมือนกันถ้าตราบใดสปอนเซอร์เขาไม่เห็นคุณค่า มันก็หมดไปแต่ว่าถ้าหากว่าหน่วยราชการ เขายังส่งเสริมอยู่บ้าง มันก็พออยู่ได้ มันอยู่ที่หาสปอนเซอร์ถ้าไม่มีสปอนเซอร์มันก็อยู่ไม่ได้เหมือนคณะอื่นๆเขาอะต้องมีงบปะลูกไม่มีงบมันก็ไม่ไหวนะเพราะว่าทุกคนเขาจะมากันฟรีๆมันก็ไม่ได้ ก็ต้องมีค่าพาหนะให้บ้างแต่ว่ามันไม่เหมือนกับละครทีวีหรอกละครทีวีเล่นมันก็ได้เยอะร่ำรวยกันเป็นกอบเป็นกำวิทยุมันก็ เรียกว่าได้ความรู้ไป ที่จะไปต่อยอดทำงานอื่นต่อไปละครวิทยุเนี่ย มันอ่านสปอตก็อ่านได้มันมีเสียงหนักเสียงเบาอ่านสารคดีอ่านอย่างนะอ่านข่าวอ่านอย่างนะ ไม่เหมือนกันนะคะเล่าข่าวก็เล่าไปอย่างหนึ่งถ้าเราไปจากละครวิทยุเราสามารถที่จะทำเสียงได้เพราะฉะนั้นบันไดก้าวแรกที่คุณจะก้าวขึ้นไป